สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการฮิปฮอปสันติทีวีนะ วันนี้ เราก็จะมา เล่นเกมอะไรไม่รู้ นี่ก็คือ ห้องอะไรก็ไม่รู้ ดึกลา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 เห็นผู้หญิงแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้อง ไปไหนนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดี แหมเราก็ต้องทักเขาไปหน่อย เราก็ต้องทักไปหน่อย H I Hi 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 ทีนี้ไปไหนจ๊ะ แหมเออว่า เอ้ยมาโผล่ไหนเนี่ย แหม ใครถามว่าทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้ทำไมตัวผมไม่ใช่แบบนี้ก็ ก็คือกดเข้าไปตัวนะครับผมสอนวิธีการแต่งตัวด้วยกดตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปนี่นะครับ แกแต่งหัว แต่ง เสื้อแต่ง ที่ถือธงอะไรเนี่ย เนี่ยนี่ถือได้ถือธง เยอะแยะนะอ่าแล้วผมเอาแต่อันเนี้ย ที่ แล้วไปกันแล้วก็ แล้วก็ถามเฮ้ยใคร ใครมาเร็วแถวนี้ เอออย่ามาเกรียนอย่ามาถ้าใครถามว่าหาเงินยังไงอะไรแบบไงอย่างเงี้ย เราก็จะ เนี่ยนะแล้วแต่นะก็คนจะมาตรงไหน ตรงเนี้ยเราก็หาได้นะแล้วก็ มันขึ้นด้านข้างนะเนี่ยใช่ แล้ว นี่เราก็ได้แล้วเมื่อกี้นะครับ ผมบอกแค่นี้นะผมบอกคุณผีก่อน อ้าวคุณผีไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ แค่น้ำเงินโอ้ไม่ ถ้ามีเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ล่าง description นะครับ ชื่อเกมอย่างเดียวนะไม่เอาตัวเกมเข้านะ งั้นก็จบไปแล้ว ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย